สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่โบ99นะวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟนะครับ หลังจากปิดสัปดาห์นะครับ ก็สำหรับมุมมอง Bitcoin นะครับ ก็ปิดต่ำกว่า แท่งที่แล้วนะครับ ก็ปิดอยู่ที่ 96,100 นะครับ ก็มุมมองสำหรับวันนี้นะครับ Bitcoin เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากปิดก็ไม่มีขึ้นธงขึ้น test อะไรเลยนะครับ มีแต่ซึมลงเรื่อยๆ อาการนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอาควายต่างๆนะครับ เป็นยังไง อย่างเช่น Ethereum นะครับ Ethereum อยู่ๆวิ่งสวนทางกันมาบวก 3% นะครับ คุณเชื่อมันได้ไหมนะครับนะอย่างที่ผมบอกมันเป็นนกสองหัวนะครับ แล้วก็เอาคอยบางตัวนะครับ ที่จะเอามาคุยในวันนี้นะครับสำหรับทองด้วยนะ ก็วันนี้คงไม่แยกคลิปแล้วล่ะดูแล้ววุ่นวายนะครับ จะพูดคลิปเดียวให้มันจบๆไปนะครับ ก็สำหรับ bitcoin นะครับนะจุดหลุดนะครับสำหรับจุดหลุดสำคัญในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 95,683 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยหลังจากปิดสัปดาห์มาเนี่ยไม่ถึงวันเนี่ย ยังไม่มีแท่งไหนที่จะหลุดจุดสำคัญตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ 95,683 นั่นเองนะครับ ถ้าหลุดในจุดนี้นะครับ จะเป็นมุมมองของการ หลุด uptrend นะครับนะมันน่าจะมีคนใช้เส้นแนวนี้อยู่บ้างนะครับ เป็นเส้นโหราศาสตร์นะครับ ก็ผมมองว่าถ้าหลุดตรงนี้น่าจะเกิด panic หน่อยแหละนะครับ น่าจะเกิด panic หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองนะตอนนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ ถ้าถามว่ายังไม่หลุดมีโอกาสเด้งได้ที่ไหนที่เดิมครับ คือ 98 98,000 ถึง 98,400 ที่เดิมเลยนะครับ ซึ่งแต่ว่าในมุมมองของภาพรวมของการเด้งเนี่ยนะครับมันมีต้านอยู่แหละนะครับ ก็คือต้าน 97,000 บ้าง 96,600 บ้าง มันก็ฝ่ามายากอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าไม่มีข่าวอะไรดึงมานะ แต่ว่าถ้านะในมุมมองผมนะครับ ถ้ากราฟจะหลุด จุดสำคัญก็คือ 95,683 ได้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ถ้าสมมุติพูดถึงในเรื่องข่าวบวกของสาย sell นะ ก็ต้องเป็นข่าวแรกก็คือไม่ใช่ว่าข่าวเขาเรียกว่า panic แรกแล้วกันนะ การตกใจแรกก็มาจากเส้น uptrend ที่มันหลุดลงมานะครับ เส้นนี้นะเริ่มจาก 91,000 นะครับ 94,000 นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ คนที่รับแถวนี้มันเป็นจิตวิทยานะครับ มันมองว่าเฮ้ยมันหลุดเส้นเทรนแล้ว ตัวเราก็อาจจะไม่รอดนะครับ อาจจะกำไรทิปหรือขาดทุนไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเทขายไปทำให้จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดดิ่งแรกนะครับ เป็นจุดตกใจแรกนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะก็จะวิเคราะห์ตรงที่มันหลุดก่อนแล้วกันนะครับ ปัจจัยที่2นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหลุดมานะครับ ไม่ต้องมีข่าวอะไรมา กระตุ้นตลาดนะครับนะก็สำหรับผมนะครับในมุมมอง pattern นะครับยังเป็น wake off นะครับยังเป็น wake off การที่จะลงมาถึง 83,500 ได้นะครับ มีหลาย ๆ อย่างให้เราเข้าไปดูนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น จุดเข้าโพต่างๆนะครับ ที่ผมแคปมาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมมองของโพที่เปิดอยู่นะครับ ปริมาณโพที่เข้านะครับ คือมันชัดเจนว่าโพ long น้อยกว่านะครับโพ S เยอะกว่านะครับณล่าสุดตอนนี้นะคือ ตั้งแต่เกิน 99,000 ขึ้นไปเนี่ยแดงแบบหนาแน่นมากนะครับ หนาแน่นไปจนถึง120,000นะครับ ถามว่าถ้าล้างเนี่ย ควรจะเอากลุ่มไหนก่อนนะครับ ผมมองว่าเป็นกลุ่มที่เปิดโพน้อยกว่านะครับเนาะก็จะเป็นมุมมองของการ ลงมาล้างแถวประมาณ ระดับ 96,000 ถึง 94,000 เอ้ย 84,000 นะครับ ซึ่งมันเป็นกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยเยอะมากนะ แต่พอมาดู future นะครับไซส์ใหญ่ๆ ส่วนใหญ่อยู่ S นะไซส์เล็กๆ ก็จะเป็น L นะครับเนาะ ก็จะเป็นมุมมองนี้นะครับ ส่วน จุดสภาพคล่องล้างสภาพคล่องนะครับ ก็จะดูเป็นระดับเดือนนะครับ ระดับเดือนเนี่ยจุดล้างของสาย S นะครับ จุดแรกจะอยู่ที่ 100,000 เลยซึ่งห่างมากนะครับ ห่างมากเลยนะครับ ส่วนจุดล้างของ L นะครับ จะอยู่ที่ 94,000 ไปจนถึงโน่นเลยนะครับ 94,000 ถึง 90,000 ถ้าหลุด 90,000 มันมีลิฟต์อยู่แล้วนะครับ คือตลอดมาคือมันไม่หลุดไง แล้วถ้ารอบนี้กลับมาหลุดมันก็จะมี panic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายการที่2นะครับ ก็เป็นความตกใจที่ 2 ของตลาด ถ้าเกิดล้างล่างก่อนนะครับ หนึ่งมันมีการหลุดเทรนนะสองก็จะเป็นการล้างหลุดไอ้91,000นะครับ91,000กับ94,000จะ panic นะครับ เพราะว่าเป็นการหลุดล้างนะครับ เป็นการหลุดล้างโซนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย90,000หลุดนะครับ จุดสุดท้ายก็จะเป็น 84,000นะครับ ที่จะลงมาทดสอบ ไอ้จุดล้างมันนะครับ ซึ่งต้องรอดูนะครับ การที่จะลงระดับเป็นหมื่นเนี่ย มันจะต้องมีข่าวอะไรโผล่เข้ามานะครับ อาจจะไม่ใช่ข่าวเศรษฐกิจนะครับ อาจจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการขาย bitcoin นะครับ การขาย bitcoin อะไรต่างๆนะครับเนาะก็ต้องรอดู นะครับ สำหรับ bitcoin นะแล้วก็ไปดูในกราฟเล็กกันนะครับ กราฟเล็กก็จะเป็นwake off นะครับ ซึ่งเป็นมุมมองที่ค้างอยู่เนิ่นนานนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ วันนี้ก็ถ้าถามว่ามันมาตามวิเคราะห์ไหม มันก็แค่นิดเดียวเองอ่ะ มันไม่สามารถเอามาวิเคราะห์ต่อได้ นะครับ แต่ถ้าวางเส้นเทรนไปแล้วให้ดูตามโซน Fibo นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าหลุดกรอบม่วงเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบม่วงจะเป็นตัวชี้วัดระหว่าง 94,000 ถึง 92,000 นะ ไม่ใช่แนวรับนะครับ มันไม่ใช่มาเด้งหลุด uptrend มาแล้วเดี๋ยวจะเด้งกลับนะครับ ตรงนี้มันเป็น panic ล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้มันเคลียร์ SOW แน่นอนนะ ถ้ามันหลุดมานะกรอบม่วง นะครับ หลุดมาก็ 83,554 นะครับ เพราะว่า 1 เลย ตรงนี้มันเป็นฐานอะไรนะครับ มันเป็นฐาน short นะครับ โซนนี้จะเป็นโซน S นะครับ โซนนี้จะเป็น sideway นะครับ โซน buy ก็จะอยู่แถวนี้นะครับ โซน buy long นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่หลุด sideway ก็จะเด้งขึ้นต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูนะว่ากราฟจะเฉลยแบบไหนนะครับในมุมมองขึ้นนะครับสำหรับมุมมองขึ้นเนี่ยนะครับ จุดที่จะกลับไปนะตอนนี้ที่ยังไม่หลุดก็คือการทะลุนะระดับ 98,300 ขึ้นไปนะครับเชื่อว่ามันต้องมีการวางเส้น เนี่ยเส้นแบบนี้นะครับ ข่าวดีของจุดนี้ก็คือต้องทะลุเส้นนี้เสร็จก็ต้องทะลุ 98,300 ขึ้นไปถึงจะไป test 100,000 ได้ นะครับ มันก็จะเป็นมุมมองของคนละหมัดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับนะสำหรับ Bitcoin เนาะก็ยังไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบนะครับแต่ฝั่งที่ได้เปรียบจริงๆน่าจะเป็นคนที่ sell แถวแถว120,000ขึ้น 90,000 99,700 ขึ้น 150,000 ขึ้น 107,000 ขึ้นนะครับเนาะก็จะเป็นได้เปรียบ S ส่วนได้เปรียบ L นะครับ 91,000 นะ ก็ 91,000 กับ 96,000 ตอนนี้นี่ ถ้าใช้คำว่าตอนนี้ถ้ามีโพ long แถว 91,000 นะ ผมใช้คำว่ายังเสียวอยู่นะครับยังเสียวอยู่นะครับส่วน 88,900 ก็เสียวเท่ากันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียวอะไรเสียวกำไรทิพย์นะครับผมว่ามันน่าจะชัดเจนมากกว่าเพราะมันอยู่ใกล้กันแล้วนะครับคือผม short sell ระดับเป็นหมื่นแล้วไม่ มันระดับเป็นหมื่นอะแต่ว่ามันอยู่ในหลักแสนอยู่ในราคาระดับ test high อ่ะผมมองว่าต่อให้ถือโพระดับหมื่น S มาเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสกำไรทิพย์อยู่แล้วนะแต่ถ้าจะเทรดสั้นมันก็ต้อง overtrade ใช่ไหม นะแต่ถ้าไม่ overtrade มันก็ต้องเทรดไปตามเกมตามเทรนใหญ่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมมองว่า 88,900 ถึง 91,000 มีความเสี่ยงอยู่เยอะ นะครับเยอะกว่าพวกที่ short 120,000ขึ้นมาอีกนะ พวกนี้ยังมีโอกาสที่จะลุ้นมากกว่าที่จะไม่โดน SL ถูกต้องไหมแต่เนี่ย88,000 ถึง 90,000 มีโอกาสโดน SL นะครับ1นะครับมาจากเทรน มาจากเส้น RSI ของ Momentum Week นะครับแล้วก็การปิดระดับ Week ด้วยนะครับแล้วก็ Momentum มันเป็นขาลงด้วยไงนะครับนะส่วนเดือนก็ไม่ใช่ จุดที่จะมาลุ้น buy นะเพราะสถิติเนี่ยมันปิดต่ำนะครับ นะสถิติมันลดลงนะแท่งมันก็สูงขึ้นไปแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นมาแล้วนะเพราะฉะนั้น Bitcoin เนี่ยมีโอกาส นะครับที่โซน 91,000 ถึง 88,000 เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับทีนี้ไปต่อที่เหรียญโซแล้วกันนะครับโซแล้วเดี๋ยวไปดู Ethereum นะโซนี่ไม่มีอะไรมากยังอยู่ในแผนเดิมนะซึ่งแผนโซนี้ผมเคยอัปเดตหน้าเพจไปแล้วหน้าคลิปด้วยนะก็คือมันหลุด1185แต่ว่าเอาแน่เอานอนได้ไหมนะครับหลายคนก็ถามเข้ามาหน้าช่องนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับมุมมองนะการ test 208ก็โอเคละจบแล้วการหลุดเส้นในเส้นแบบจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับมันไม่ชัดเจนมาก นะครับ เอาวางตามปลายไส้ดูนะ เพราะว่าทุกๆไส้มันเป็นแนวรับหมดเลยตั้งแต่ กลางปีที่แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับ กลางปีที่แล้ว อันนี้จะเป็นจุด sell ในห้องสัญญาณนะ 195 192 SL เนาะ ก็ตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ 50% แหละนะครับ มุมมองนี้จะเป็นมุมมองของการ sideway ใช่ไหมเราก็ต้องวางฐานนะครับ วางฐานนะครับ จุดสูงสุดจะเป็น 277 นะครับ จุดต่ำสุดเป็น 92 นะครับ sideway จะต้องอยู่แถวๆ 50% 60% และ 37% นะครับ sideway นะครับ sideway นะครับนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ชนกรอบ sideway ด้านบน นะครับ แล้วกรอบ sideway ด้านล่างจะชนไหม ถ้าชนแล้วรับอยู่ก็จะเป็นการเด้งขึ้น test นะครับ ถ้าหลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งนั้นถึงจะเป็นการเลือกทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนะครับ ถ้าหลุด uptrend มานะครับ โอกาสที่จะ ลงมาทดสอบที่ 162 แล้ว retest เส้น uptrend แล้วถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ก็จะเป็นการเลือกทางลงล่างมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโซคนที่กดแถว 208 190 กว่ามานะครับ ตามที่คลิปวิเคราะห์ไป ก็จะได้เปรียบอยู่นะตอนนี้แค่นั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองตอนนี้นะครับโซเนี่ย โมเมนตัม day มันต่ำอยู่นะครับโมเมนตัม day มันต่ำมันยังเด้งได้อยู่ นิดนึงนะแต่ถ้าดูโดยรวมนะครับ ดูเป็น week ก็ต่ำเช่นกันนะครับ แต่ยังลงได้ต่ออยู่นะครับโมเมนตัมเดือนล่ะ เดือนนี่เป็นขาลงชัดๆเลยนะครับ เริ่มลงแล้วกันเนาะโมเมนตัมระดับเดือนออกนะครับ แล้วเกิดสัญญาณในเรื่องของdivergence นะครับ overbought ก็จบไปละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย divergence ที่ เริ่มนะครับเริ่มทะลุขึ้นมาเนี่ยอยู่แถว 41 เลยนะครับแนวโซนนี้เลยเนี่ย ที่มันทะลุ 40 ขึ้นไป การเคลียร์ระดับ divergence เดือนเนี่ยการเป็นการจบรอบใหญ่ โซต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ ที่จะ พับตลาดได้ขนาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองโซนะครับ ถ้าออกสั้นนะครับ ไม่ใช้คำว่าออกดีกว่าเนาะเอาใช้คำว่าแนวหลุดดีกว่านะจุดหลุดก็จะเป็น 185 นี่แหละนะครับ แต่ว่าไม่ชัดเจนเพราะ 185 เป็นกลางทาง ก็จะเป็นจุดที่ยังมีความเสี่ยง ถ้าไม่ใช่สาย SL นะครับ มาเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ 208 work กว่านะครับ ส่วนเป้า S นะครับ ที่ sell แล้วสบายสุดก็น่าจะเป็น 231 254 นะครับ 254 แล้วก็ 277 นะครับ แถวโซนนี้สบายแล้วนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ไปต่อที่ Ethereum นะครับ วันนี้ก็ยก Ethereum มาคุยหน่อยนะครับ ได้ข่าวว่าบวก 3% นะครับ ตลาดกลับมาคึกคักดีด้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Ethereum นะ ก็เจ็บแล้วไม่จำนะครับนะ เจ็บแล้วไม่จำนะ Ethereum เนี่ยเป็นเหรียญโปรดของผมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่โปรดมันแล้วนะครับ เหรียญติดสาวนะครับ ถ้าเป็นภาษา คนเลี้ยงหมาเหรียญติดสัตว์นะครับนะ บางทีก็ขึ้นนะ ถ้าไม่มีกลิ่นก็ลงนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับมุมมองนะครับ ถ้าแยกเป็นฐานให้ชัดเจนนะ sideway ยังอยู่ใน sideway ใหญ่นะครับสำหรับ Ethereum ด้านบนเนี่ยโอเคแหละมันยืนฐาน sideway ไม่ได้ ด้านล่างมันรับอยู่ เดี๋ยวต้องดูว่า ถ้าเกิดนะครับมันทะลุ 3042 ได้เนี่ยมันจะกลับไป test ข้างบน แต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยนะครับ คือ Ethereum เนี่ยมันมาเข้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้สำหรับผมมุมมองผมรอ buy long อย่างเดียวแล้วนะไม่มีจุด short นะแค่เอามาวิเคราะห์อย่างเดียวนะก็คือถ้า short ลงมาเนี่ยมันจะต้องเป็นสายยิงหน้างานแล้วก็ SL เท่านั้น run ทง run trend เผลอๆไม่ได้กำไรเพราะว่าเปิดไซส์ใหญ่ก็โดนล้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับมุมมอง Ethereum นะครับ มันยังอยู่ในหน้า uptrend เล็กอยู่นะครับ เหมือนกับพยายามขึ้นแล้วเดี๋ยวถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะครับ ลบตรงนี้แป๊บนึงนะ ดูเป็นภาพ4ชั่วโมงนะครับ ถ้าภาพ4ชั่วโมงในฐาน Fibo ชุดเล็กนะครับ มันก็จะอยู่ในกรอบ sideway นะเก็บของเยอะมากนะสำหรับ Ethereum นะคือ altcoin season ไม่จำเป็นต้องพึ่ง BTC นะครับสำหรับ Ethereum นะคือ Ethereum นั่นแหละที่จะเป็นจุดเก็บของก่อนแล้วไปเข้าเหรียญพวก ที่พูดถึงเมื่อวานนะครับนะว่า altcoin season ตัวไหนบ้างที่ถ้า Ethereum วิ่งนะครับมันจะวิ่งด้วยอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง Ethereum เนี่ยเก็บของเป็นระยะเวลาเป็นปีเลยได้ถ้าพูดถึงระยะใหญ่นะแต่ในโซนเนี้ย ดูดินะครับ มันไม่ใช่เล่นๆนะคนเก็บของด้านบนดอยเราก่อนนะเก็บของด้านล่างกำลังเก็บอยู่นะครับหรืออาจจะเก็บต่ำกว่านั้นนะครับนะซึ่งผมมองไว้ถึง 1,500 ถึง 1,900 นะครับก็จะเป็นจุดต่ำสุดนะครับณตอนนี้ปล่อยมันนะครับยังไม่มีจุดเข้ายังไม่มีโมเมนต์ในการเข้า short เข้า long นะครับเข้า short เข้า long จะเป็น 1,500 ถึง 1,900 นะครับสำหรับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ไปที่เหรียญทำบ้างนะครับ เหรียญทำเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะ หลุด 21 กระทุบดิ่งลงมาเลยนะครับเราจะเห็นพฤติกรรมการทุบ 21 นะครับ ก็กลับมาอยู่ในฐาน sideway นะก็เก็บของกันต่อไปนะครับสำหรับทำนะเผลอๆอาจเจอลึกกว่าแถว9ดอลถึง12ดอลนะครับ นะสำหรับทำยังไม่ไปไหนนะครับวันก่อนเนี่ยน่าจะเป็นการเลยเถิดเลอะเทอะอะไรขึ้นไปถึง24นะครับก็เดี๋ยวให้มันลงมาดูก่อนนะครับไม่ว่ากันนะ เหรียญสุดท้ายก็จะเป็นทองนะครับ ทองเนี่ยก็ จะถามว่าตามคาดไหมมันก็เกือบได้นะครับ ขึ้นมา test 2904ถึง2907นะครับ2914มาไม่ถึงนะ2904นะครับ2904 rebound 75ผมต้องขยาย ผมต้องลดขนาดฐานลงนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันมีการเล่นสั้นอะไรได้บ้างนะสำหรับทองนะครับ ก็2907มาไม่ถึง2901นะครับ ก็สำหรับมุมมองทองนะครับก็เป็นการขึ้นมา test นะครับขึ้นมา test ถ้าสมมุติใคร buy signal แถว2880ขึ้นมาก็ต้อง TP ไปแล้วล่ะนะครับต้อง TP ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูว่าหน้า sell เนี่ยหน้า sell จะเป็นมุมมองของการ รอ test 28 28 2 2 2901นี่ไม่ sell ไม่ได้เปรียบนะครับ 2907.825 ถึงนะครับ 2914.587 เพราะฉะนั้นเนี่ย sell signal นะครับ sell signal จะอยู่ที่นะครับที่ได้เปรียบเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่แถวๆประมาณ 2914 2907 นะครับ อาจจะเลอะเทอะถึง 29 2920 2917 อย่างครั้งก่อนก็ได้นะแต่ มันอาจจะไปต่อไม่ได้เนี่ย ให้ชนต้านใช้วิธีนะครับ ขึ้นไปแล้วเลี้ยวกลับ นะครับเนาะ เป้าหมายต่อไปนะถ้ามาถึง 2914 ถึง 2907 นะครับแล้วหลุดลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมมองว่าจะเป็นการจบฐานฟิโบนี้นะครับนั่นก็คือลงไปที่288 2833 ก่อนอันดับแรกนะครับก็น่าจะเป็นการฟื้นตัวใน มุมมองเล็กนะครับเป็นการ ฟื้นตัวนะครับหลังจากเกิด Hidden Bear นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับทองนะ ส่วน Time Frame ใหญ่นะครับถ้าออกทรงนี้นะครับ ผมมองว่าโน่นนะครับ2833 เสร็จอาจจะเป็นการขึ้น test แถว โซน sideway นะครับ แล้วหลุดลงนะครับ 2752 จะเป็น buy signal เดาเอานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอให้มันเด้งถึงโน่นก่อน2914 แล้วลงมานะครับ ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับนะว่าจะออกมาตามนี้หรือเปล่า โอเคนะครับ วันนี้มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆยังไม่มีอัปเดตนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ